เห็นกันอยู่ 4 คนขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่าสนุกแน่ๆนะครับ เพราะว่านี่จะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ท้าทายสุดๆนะครับ
ผีที่มีหลาย ๆ เฉดแล้วเอาไว้ระบายปะ
อันนั้นสี
สีแม่พอแล้ว
รู้เลยเริ่มเลย รู้เลยกลัวเพราะว่าจะเล่นตลก
เอางี้ เดี๋ยวเล่นตลกให้ดู
แค่สูตรและซิปความหอมอร่อยของชาเขียวแท้
โออิชิ green tea กลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดเนี่ยเขาผลิตจากยอดใบชาอ่อนถึง 3 ใบนะครับจดจากคาเทชินด้วย รู้จักไหมคาเทชิน
แค่เปิดแล้วจิบ sip Sense ก็
จะบอกกติกาให้ฟัง เป่ายิงฉุบ
เอาเนี้ยตัวแทน
สองชีวิต
สองคนผ่านสองคน
โอเคโอเคโอเค เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะเชิญด้านใน
นี่มันที่ไหนอะ ตั้งนะ
เก็บไปด้วยเหรอ จะดูให้ด้วย มีกินได้แล้วมีกินได้แล้ว เปลี่ยนสีเลย
อยู่นะ
เฮ้ยยังกินได้
เดี๋ยวเขาให้กิน
ดิบแล้ว
อันนี้จิบหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าไม่ได้จิบ
นี่แดง
โอ้โหโอ้โห
แดงไปกันทุกคนเลย
โอ้ดีนะ
โหดอยู่นะ
รอเดี๋ยวพูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
ไปฟิตเนสมาไม่ช่วยนะนี่ไงบอกแล้ววันนี้จะบอกว่าพี่แจน
เก่งมาก
พี่แจนกินโอ้โหสะดุดล้มสะบัดเลยก็กลัวมาไม่ได้ไงกลัวพี่วิ่งไม่รอดก็เลย
ไม่แล้วเมื่อกี้คือเขาห้องน้ำมัน พี่ดูเนี่ย พี่ดูเนี่ย
161นี่ใครอ่ะ
แจน
บอกเลยนะว่าตาย
พร้อมนะ
ไม่พร้อมไม่พร้อมได้ด้วยเหรอ
นี่โอ้โห
กระโดดลง
โดด
โอ้โหไม่กลัวเลยเหรอวะ
เร็วอ่ะ
กลัวเลยนะเมื่อกี้เอาดี
เอาฮาร์เลส
ไปนี่ทำไมอ่ะอยู่ดีมันก็คานเร็ว
ค่าเร็วทำไมวะ
มันคานเร็วอ่ะแล้วเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เยี่ยมไปก่อนเยี่ยมไปก่อน
ตอนนั้นคือตอนที่กลัวที่สุด แบบมันไม่มีอะไรอยู่ดีมันคานเร็วอ่ะ
ตลกอ่ะ
อ่ะเป็นไงแล้วกลัวไหมกลัวไหม
ผมแบบสามารถไปได้ต่อ
เออ
โอ้โห
ไอ้ตีน้อยท่านี้
เหมือนพี่หมอกพาน้องเดย์เข้าบ้านแม่งเกาะอย่างนี้เลยเกาะอย่างเงี้ยแล้วมันแบบมันเหมือนเป็น react ของตัวว่าสรุปกูก็ต้องนำอยู่ดี
อ่ะสุดท้ายแล้ว ขวดอยู่ไหนวะมึง ด่าหัวอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ใส่ไป
ใส่ไปตรงนี้ถามว่าขวดมันหายไปไหนหมดวะ
ภารกิจสำเร็จทั้ง4ขวดเลยนะคะมาดูเวลากัน คุณมิกคุณแจนนะคะทำเวลาไปได้ 22 นาที 39 วินาทีค่ะ
นานอยู่นะ
เร็วไหม และคุณจิมมี่คุณจีนะคะทำเวลาไปได้
จิตสัมผัสอะดีเยี่ยม
เออใช่
ดีเยี่ยมอยู่แล้ว
เยี่ยม
แต่จิตอะ
เหมาะกับพวกเรามากๆเพราะแน่นอน
ดีจริง ๆ เลย จิตสัมผัสของแค่หอมอร่อยสดชื่น
ฉันยังใจอยู่นอกร่างอยู่เลย
ใจอะไรนะ
ใจอยู่นอกร่าง
ใจนอก
ผมว่าเดี๋ยวจะมีซีรีส์ Ossan's Love ครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ก็ปลายปีนี้ได้ดูแน่นอนครับผมฝากด้วยนะครับ
เอของแจนนะคะ ตอนนี้ก็มีบ้านหลอน On Sale นะคะฝากติดตามด้วยทุกวันพุธนะคะ ก็หนีผีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเรื่องนั้นต้องไปดูกันเนาะ
ปากไม่จริงเหรอ
อยากเห็น
แต่เมื่อกี้วิ่งมากเลยนะแม่
อันนี้ชีวิตจริง การแสดง
โอเค
ติดตามกันต่อได้เลยนะครับกับ EP 2 นะครับ
นี่ตามคอนเซ็ปต์แค่0และ10เปิดจิบสัมผัสใหม่ของชาเขียวครับผม
ว้าว